ถึงบ้านทำแผลด้วยนะ อย่างน้อยใส่ยาฆ่าเชื้อหน่อยก็ยังดี เดี๋ยวจะแย่ ครับ ไป
ไอ้เตอร์ ไอ้ลูกหมา มึงรู้ไหมกูหัวใจจะวายอยู่แล้วเนี่ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฮะ โอ้ย
ให้มันวายไปเลยป้า ไอ้เต้ามันจะได้รู้ว่าป้าเป็นห่วงมันแค่ไหน เผื่อจะได้เลิกเย้ยวเย้ยวโดนเขาจูงจมูกไปเสี่ยงตาย
ใครจูงจมูกกู
เอ้ยมึงเลิกเถียงกันสักที แล้วเพื่อนๆเราปลอดภัยหรือเปล่าลูก
ปลอดภัยจ้ะ
เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กิน